Là, j'ai dit à ça puis j'étais comme, s'il croyait que j'étais une statue.
เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ รักแม่ค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีนวดหน้าก่อนนอนกันค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าเหนื่อยล้านะคะทำงานมาทั้งวันเนาะ เหนื่อยมาทั้งวัน ก่อนนอนนะคะ ก็นวดหน้าสักนิดนึงให้หน้าของเรานะคะ ใบหน้าของเรานะคะ รีแลกซ์ค่ะก่อนนอนสำหรับครีมนวดนะคะ ก็ใช้ night cream ธรรมดานะคะ ที่เราทาก่อนนอนธรรมดานะคะ นวดไปเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะใช้เป็นน้ำมันขิงสกัดนะคะ อันนี้ดิฉันทำเองนะคะ ซึ่งในส่วนผสมก็จะมีน้ำมันมะพร้าวอยู่ด้วยนะคะ ในน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อใบหน้านะคะ จะช่วยบำรุงดูแลรักษาใบหน้าค่ะ ช่วยรักษาสิว แล้วก็ยังช่วยนะคะ ลดรอยคล้ำใต้ดวงตาของเราด้วยค่ะ ส่วนขิงนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะทำให้ใบหน้าของเรานะคะผ่องใสเนียนนุ่มค่ะ และขิงนะคะก็ยังเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนวดกันเลยเนาะ ขิงนี่ก็ใช้ได้ทั้งตัว เลยนะคะ จะใช้หมักผมก็ได้หอม จะใช้หมักผมก็ได้ ทาผิวก็ได้ เนี่ยค่ะดิฉันก็จะใช้นวดหน้าค่ะ เอาไปเลยนะคะ ใส่5จุดอ๋อลืมบอกค่ะก่อนที่เราจะนวดหน้านะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดใบหน้าของเราด้วยนะคะ ใส่ไปเลย5จุดค่ะ 5จุดนะคะ หน้าผากตรงจมูกค่ะ แล้วก็ ใต้คางค่ะ แล้วก็ หอม หอมขิงหอมน้ำมันมะพร้าว เราจะนวดตรงลำคอก่อนนะคะนวดไปเลยค่ะ ทิ้งน้ำหนักนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะก่อนนอนค่ะทำงานมาทั้งวันใบหน้าเหนื่อยล้านะคะ นวดก่อนนอนหลับสบายค่ะ ทำอย่างต่ำนะคะสัก ข้างละ15ครั้งนะคะแต่อันนี้ดิฉันจะทำแบบรวดเร็วเนาะ ก็อาจจะไม่ถึง15ครั้งนะคะ นี่ค่ะนวดไปเลยค่ะตรงลำคอนะคะ ร่องลำคอ นวดตรงลำคอเสร็จก็มาใต้คอนี่ค่ะสลับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมานวดขึ้นค่ะ พอถึงตรงขมับตรงนี้นะคะเราก็สามารถคลึงได้ค่ะจะทิ้งน้ำหนักนิดนึงนะคะพอมาถึงตรงขมับนี้จะกดแรงนิดนึงค่ะ อย่างต่ำ15ครั้งนะคะ15-20ครั้ง ค่ะจากนั้นก็จะเป็นร่องแก้มนะคะ ร่องแก้ม หอมน้ำมันมะพร้าวหอมขิง เป็นร่องบนแก้มนะคะนี่จะเป็นร่องล่าง นี่เป็นร่องข้างบนค่ะตรงเนินตรงโหนกเนาะ ก็เอาข้างบนโหนกแล้วก็ข้างล่างโหนกของเรา จากนั้นนะคะเราก็จะมานวดค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดไซนัสของจมูกนะสำหรับคนที่เป็นไซนัสนะคะนวดกดคลึงๆค่ะ เราจะรู้สึกว่าจมูกของเรานะคะโล่งค่ะ นวดไปเลยค่ะคลึงๆ สำหรับคนที่นวดหน้าก่อนนอนเนาะใช้ไนท์ครีมก็นวดหน้าธรรมดานี่ ก็จะทำให้ครีมนะคะซึมซับเข้าไปในผิวของเรานะคะ ทำให้ครีมที่เราใช้นี่ได้ผลยิ่งขึ้นนะคะต่อไปนะคะเราจะมานวดตรงนวดคิ้วค่ะ กดไปเลยนะคะคิ้ว ไม่ต้องทำเร็วนะคะกดช้าๆเนิบๆ ต่อไปก็จะเป็นจุดตรงนี้นะคะ หน้าผากนะคะ ซึ่ง เป็นจุดรอยเหี่ยวย่นนะคะ นวดขึ้นนะคะ ขึ้น ขึ้น ทิ้งน้ำหนักนิดนึงนะคะ ให้มัน กดๆนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนวดนี่เลยค่ะ ปาดหน้าผากของเราเลยค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วเราจะกดนะคะ ถึงตรงรอยใต้ คิ้วนะใต้คิ้วเนาะแล้วก็จะนวดกดมา ก็สลับกันไปมานะคะ จากนั้นเราก็จะมานวดใต้ดวงตากันค่ะนี่ค่ะ นวดเป็นวงกลมไปเลยนะคะ หลับตา รีแลกซ์ ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดอะไรมาก จากนั้นนะคะ เราก็จะมากด จุดกันค่ะ นี่นะคะเป็น2จุดตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ กดดันขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาจากข้างบนนะคะ นวดคลึงไปค่ะคลึงคลึง คลึงค่ะ นวดขมับค่ะคลึงไป ง่ายๆค่ะ แค่นี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทำทุกวันก่อนนอนนะคะทำให้ครีมนะคะที่เราทาก่อนนอนซึมซับเข้าไปในผิวหน้าของเราดียิ่งขึ้นค่ะ ตบนิดนึงนะคะตบเบาๆค่ะ ตบเบาๆค่ะให้ทั่วใบหน้านะคะ อ๋อทามือค่ะ ขิงกับน้ำมันมะพร้าวเนาะมีประโยชน์ทั้งร่างกายเลยค่ะ ทั้งหน้าใบหน้าผิวพรรณของเรานะคะ เส้นผม ค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับวิธีนวดหน้าก่อนนอนกันนะคะ ง่ายๆค่ะทำก่อนนอนนะคะ 5 นาที 10 นาทีค่ะ ทำให้ใบหน้าที่เหนื่อยอ่อนล้าของเรานะคะ ได้ผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ